โอเคครับทุกคนแล้วในวันนี้ผมก็จะมาแจกสคริปต์ map Blox Fruits นะครับสคริปต์ตัวนี้ครับก็จะเป็นการออโต้ฟาร์มเลเวลแล้วก็ฟาร์ม bone นะครับแล้วก็จะมี เอฟ พี เอส ขึ้นมาบอกแบบนี้ด้วยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนมาดูฟังก์ชันต่างๆ ภายในสคริปต์ตัวนี้ด้วยนะครับก็นะครับหน้าแรกก็จะเป็นการซื้อของนะครับ Shop Tab นะครับก็จะมีอะไรให้ซื้อเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็จะมี Setting ในการฟาร์มนะครับทุกคนเราสามารถตั้งค่าในการฟาร์มได้ด้วยนะครับ ว่าจะเอาเป็นอาวุธอะไรในการฟาร์มนะครับผมประมาณนี้เลย แล้วก็จะมีจอขาวด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็น basic farm แล้วก็จะมีฟาร์มบนฟาร์มเลเวลแล้วก็บอสคาตาโคลีนะครับแล้วก็จะมีฟาร์มฮาคิสังเกตด้วยนะครับ มีอื่นๆอีกมากมายเลยนะทุกคนก็ลองไปดูกันได้นะครับ แล้วก็ต่อมาคือ sub farm นะก็คือฟาร์มบอสนะครับหรือว่าบอส elite หาดาบต่างๆ ก็มีด้วยนะครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็น player นะครับ อันนี้ก็จะสามารถดู full moon ได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะสามารถที่จะมองหาผลหรือว่ามองผู้เล่นอื่นๆได้นะครับ นี่นะครับ ก็เปิดมองผลไปนะครับ โอเค ประมาณนี้เลย ต่อมาก็จะเป็นการ pvp นะครับ สามารถเลือกผู้เล่นในการที่เราจะมองแล้วก็ไป pvp ได้ด้วยนะครับ ต่อมาก็คือ dungeon แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ อีกมากมายเลยนะครับ แล้วก็จะมาที่ C Event นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการฟาร์มของแบบ C Event แล้วก็จะมีทำ quest Dojo ด้วยนะ โอเคครับ ต่อมาผมก็จะพาทุกคนมาดูฟังก์ชันในการฟาร์ม bone นะครับ แล้วก็เลือกไปแล้วก็กดเปิด Start Farm ไปได้เลยนะครับ มันก็จะเป็นการรีตัว bypass มาฟาร์มให้แบบนี้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าสคริปต์มันจะฟาร์มเร็วแค่ไหนนะครับ โอเคนะครับ และนี่ก็คือความเร็วในการฟาร์ม bone ของสคริปต์ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมี เอฟ พี เอส บอกด้วยนะครับ ตอนเราฟาร์มนะ ก็จะสามารถดูได้ด้วยนะครับว่าความลื่นในการฟาร์มก็จะมี เอฟ พี เอส อยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ นี่เลยนะครับ ความลื่นในการฟาร์มแล้วก็ความเร็วในการฟาร์ม bone ของสคริปต์ตัวนี้เลยนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามก่อนเอาสคริปต์ด้วยนะครับ ต่อมาผมก็จะพามาดูความเร็วในการฟาร์มเลเวลนะครับ สามารถเลือกฟาร์มเลเวลแล้วก็กด Start Farm ไปได้เลยนะครับ โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูความเร็วในการฟาร์มเลเวลกันเลยนะครับ แล้วก็ความลื่นในการฟาร์มเลเวลนะครับผมประมาณนี้เลยนะ นี่นะก็จะรวมมอนประมาณ สองถึงสาม ตัวนะครับ เพื่อแบบลดอาการกระตุกให้เรานะครับ ประมาณนี้เลย โอเคนะครับ ก็จะเป็นการรวมมอนมาตีแบบนี้เลยนะครับสำหรับคนไหนนะครับที่ยังเลเวลไม่ตันก็สามารถเอาสคริปต์ตัวนี้ไปฟาร์มเลเวลได้นะครับ ก็เปิด เอ เอฟ เค run ไปยาวๆได้เลยนะครับนี่ครับเลเวลก็ขึ้นตามปกติเลยนะครับ ทุกคนประมาณนี้เลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับคนดูไปละบ๊ายบาย